คุณเคยถูกใครมองด้วยสายตาไม่พอใจ เพราะนิสัยที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องปกติหรือไม่ เช่น คุณเคี้ยวหมากฝรั่งในที่ประชุม แล้วถูกมองว่าไม่ตั้งใจ หรือเผลอผายลมในที่สาธารณะแล้วเจอสายตาไม่พอใจทันที แต่ถ้านิสัยที่ถูกเรียกว่าหยาบคาย เหล่านี้ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น ฉลาดขึ้น หรือแม้แต่มีชีวิตยืนยาวขึ้นล่ะ ฟังดูบ้าไปเลยใช่ไหม วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าการกระทำที่ถูกวิจารณ์บางอย่างนำมาซึ่งประโยชน์ที่ไม่คาดคิดต่อร่างกายและจิตใจ วันนี้เราจะสำรวจ 5 นิสัยที่ดูเหมือนแปลก แต่เป็นกุญแจสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณกล้าที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อนิสัยเหล่านี้หรือไม่ เริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกัน และอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่านิสัยไหนที่คุณมักถูกเข้าใจผิด
ทำไมนิสัยเหล่านี้ถึงถูกมองว่าแย่ ส่วนใหญ่เพราะเราทำในเวลาหรือสถานที่ที่ไม่เหมาะสม เช่น การถ่มน้ำลายในที่สาธารณะย่อมทำให้คนอื่นรำคาญ แต่ตอนวิ่ง การกระทำนี้ช่วยให้คุณหายใจสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพ หรือการเคี้ยวหมากฝรั่งที่หลายคนคิดว่าไร้สาระ คุณรู้หรือไม่ว่ามันช่วยเพิ่มความจำและลดความเครียดได้ดีกว่ากาแฟ นิสัยเหล่านี้ไม่เพียงดีต่อสุขภาพ แต่ยังแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เช่น ความเครียด ปวดท้อง หรือขาดสมาธิ สิ่งสำคัญคือทำอย่างไรให้ใช้มันอย่างชาญฉลาด ทั้งได้ประโยชน์และไม่ถูกใครต่อว่า วิดีโอนี้จะแนะนำคุณทีละขั้นตอน พร้อมเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถลองทำได้ทันที
แต่ก่อนอื่นมาไขความลับกัน การสร้างนิสัยใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย คุณอาจเคยได้ยินว่าต้องใช้เวลา 21 วัน แต่การวิจัยจากมหาวิทยาลัยลอนดอนระบุว่าโดยเฉลี่ยต้องใช้ถึง 66 วันกว่าพฤติกรรมจะกลายเป็นอัตโนมัติ นี่หมายความว่าถ้าคุณอยากทำให้นิสัยแปลกแต่ดี เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณต้องอดทนและมีแผนชัดเจน วิดีโอนี้ไม่เพียงอธิบายว่าทำไมมันสำคัญ แต่ยังบอกวิธีทำให้มันได้ผล เพื่อให้คุณทั้งสุขภาพดีและมั่นใจ คุณพร้อมหรือยังที่จะมองนิสัยที่คุ้นเคยในมุมใหม่ แต่ก่อนไปต่อ ตอบคำถามนี้ก่อน คุณคิดว่านิสัยไหน แปลกที่สุดในบรรดานิสัยที่กำลังจะเผย คอมเมนต์บอกเลย
นิสัยแรกอาจทำให้คุณย่นหน้า ถ่มน้ำลาย ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งตัดสิน เพราะการกระทำนี้ช่วยให้คุณหายใจสะดวกขึ้นตอนออกกำลังกาย หรือเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนไหว มาดูกันว่าทำไมถ่มน้ำลายถึงดี และทำมันอย่างไรให้ไม่ถูกใครรำคาญ
ถ่มน้ำลายคือการกำจัดเมือกหรือน้ำลายออกจากปาก มักเกิดขึ้นตอนคุณวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือเล่นกีฬา เมื่อเคลื่อนไหวหนัก คุณหายใจทางปากมากขึ้น ทำให้เกิดเมือกขัดขวางการหายใจ ถ่มน้ำลายช่วยเคลียร์ทางเดินหายใจ ช่วยให้คุณหายใจง่าย และออกกำลังกายได้ดีขึ้น การวิจัยจากสมาคมการแพทย์กีฬาอเมริกันระบุว่าการเก็บเมือกไว้ในปากลดออกซิเจนไปยังปอด ทำให้คุณเหนื่อยเร็วขึ้น ดังนั้น ถ่มน้ำลายเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติ ช่วยรักษาความอึด และป้องกันเมือกสะสมที่อาจทำให้ติดเชื้อทางเดินหายใจ คุณเคยรู้สึกโล่งขึ้นหลังถ่มน้ำลายถูกจังหวะตอนวิ่งหรือไม่
ทำอย่างไรให้ถ่มน้ำลายถูกต้อง เลือกที่ที่ไม่มีคน เช่น มุมสวนสาธารณะ หรือใกล้ถังขยะ และทำเร็วๆ นำกระดาษทิชชู่มาเช็ดปาก รักษาความสะอาด และไม่รบกวนผู้อื่น ถ้าไม่อยากถ่มน้ำลาย คุณอาจดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อทำให้เมือกละลาย หรือใช้กระดาษทิชชู่กำจัดมันอย่างเงียบๆ หลังถ่มน้ำลาย คุณจะรู้สึกทางเดินหายใจโล่ง การหายใจกลับมาเป็นปกติ แต่ระวัง ทำผิดที่อาจทำให้คุณถูกมองว่าไม่มีมารยาท เคล็ดลับคือทำอย่างรอบคอบและมีสติ
ลองนึกภาพคุณกำลังวิ่งในเช้าที่เย็นสบาย เหงื่อออก การหายใจเริ่มหนักเพราะเมือกสะสม คุณเลือกมุมที่ไม่มีคน ถ่มน้ำลายอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้น ปอดเหมือนขยายออก ขาเบาขึ้น คุณเร่งความเร็วเกินตัวเอง นั่นคือพลังของการถ่มน้ำลายถูกจังหวะ คุณเคยมีช่วงเวลาหายใจโล่งคือแข็งแรง แบบนี้ตอนออกกำลังกายหรือไม่ คอมเมนต์บอกเลย
นิสัยต่อมาที่มักถูกมองว่ารบกวน เคี้ยวหมากฝรั่ง คุณเคยถูกใครย่นหน้าเมื่อเคี้ยวหมากฝรั่งตอนเรียนหรือทำงานหรือไม่ แต่อย่าทิ้งนิสัยนี้ เพราะการเคี้ยวหมากฝรั่งช่วยให้คุณมีสมาธิ ลดความเครียด และรักษาความสะอาดในช่องปาก มาดูกันว่าทำไมมันถึงมีประโยชน์และนำไปใช้อย่างชาญฉลาดอย่างไร
การเคี้ยวหมากฝรั่งคือการเคี้ยวหมากฝรั่งชิ้นเล็ก มักเป็นแบบไม่มีน้ำตาล เพื่อกระตุ้นปากและสมอง เมื่อคุณเคี้ยว กล้ามเนื้อกรามเคลื่อนไหว เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ช่วยให้คุณตื่นตัวและมีสมาธิมากขึ้น การกระทำนี้ยังกระตุ้นการหลั่งน้ำลาย ช่วยผ่อนคลายประสาท ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเครียด นอกจากนี้ การเคี้ยวหมากฝรั่งแบบไม่มีน้ำตาลยังทำความสะอาดช่องปาก โดยการชะล้างคราบพลัก ลดความเสี่ยงฟันผุ เมื่อเทียบกับการดื่มกาแฟ การเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นวิธีที่อ่อนโยนกว่าเพื่อรักษาความสดชื่นในสมอง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องนอนไม่หลับ คุณสังเกตไหมว่าทำงานได้ลื่นไหลขึ้นเมื่อเคี้ยวหมากฝรั่ง
ทำไมควรรักษานิสัยนี้ เพราะมันเป็นวิธีง่ายๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียน การทำงาน หรือผ่านช่วงเวลาที่กดดัน การเคี้ยวหมากฝรั่งช่วยให้คุณสงบก่อนนำเสนอ ตื่นตัวในที่ประชุมยาวๆ หรือผ่อนคลายหลังวันยุ่งๆ มันยังเป็นผู้ช่วยเล็กๆ สำหรับรอยยิ้มที่มั่นใจด้วยช่องปากที่สะอาด
ทำอย่างไรให้เคี้ยวหมากฝรั่งได้ผล เลือกหมากฝรั่งแบบไม่มีน้ำตาลเพื่อปกป้องฟัน เคี้ยวเมื่อต้องการสมาธิเช่น ตอนเรียนหรือทำงาน แต่แค่ประมาณ 15-20 นาทีเพื่อหลีกเลี่ยงอาการเมื่อยกราม ทำอย่างเงียบๆ ไม่ให้เกิดเสียงรบกวนผู้อื่น ถ้าไม่ชอบหมากฝรั่ง คุณอาจลองอมลูกอมแข็ง หรือเคี้ยวเมล็ดทานตะวันเบาๆ หลังเคี้ยว คุณจะรู้สึกสมองตื่นตัว อารมณ์ดีขึ้น แต่จำไว้ว่าอย่าเคี้ยวในที่ที่ต้องรักษาความสุภาพ เช่น งานพิธี เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเข้าใจผิด
ลองนึกภาพคุณอยู่ในที่ประชุมยาวๆ ตาเริ่มปิด ไอเดียเริ่มเลือนลาง คุณเคี้ยวหมากฝรั่งแบบไม่มีน้ำตาลชิ้นหนึ่ง ความเหนื่อยล้าค่อยๆ หายไป สมองแจ่มใส และคุณเสนอไอเดียที่ทำให้ทุกคนทึ่ง นั่นคือพลังของการเคี้ยวหมากฝรั่ง คุณเคยใช้หมากฝรั่งเพื่อช่วยชีวิตในสถานการณ์ใดหรือไม่ คอมเมนต์บอกเลย
นิสัยต่อมาที่อาจทำให้คุณหน้าแดง ผายลม ใครบ้างไม่เคยกังวลเมื่อเผลอ ปล่อยเสียงในที่ที่มีคนเยอะ แต่ไม่ต้องอาย เพราะผายลมเป็นวิธีที่ร่างกายรักษาระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงและสบาย มาดูกันว่าทำไมนิสัยนี้ถึงดี และควบคุมมันอย่างไร เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากใจ
ผายลมคือการที่ร่างกายปล่อยก๊าซผ่านทางเดินอาหาร มักเกิดขึ้นหลังกินอาหารทุกวัน ร่างกายคุณผลิตก๊าซจากการย่อยอาหาร โดยเฉพาะอาหารเช่นถั่วบนอกโคลี หรือเครื่องดื่มอัดลม ผายลมช่วยปล่อยก๊าซนี้ ป้องกันอาการท้องอืดหรือปวดท้อง การพยายามกลั้นก๊าซอาจทำให้เกิดแรงกดในกระเพาะและลำไส้ นำไปสู่อาการไม่สบายหรือแม้แต่ปวด การปล่อยก๊าซตามธรรมชาติช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานราบรื่น ทำให้คุณสบายและมีสุขภาพดี คุณเคยรู้สึกโล่งหลังผายลมอย่างเงียบๆหรือไม่
ทำไมนิสัยนี้ถึงสำคัญ เพราะมันเป็นสัญญาณของระบบย่อยอาหารปกติ และช่วยคุณหลีกเลี่ยงปัญหาอย่างท้องอืดหรือปวดท้อง ผายลมยังบ่งบอกว่าร่างกายคุณย่อยอาหารได้ดี โดยเฉพาะเมื่อกินไฟเบอร์เยอะ นอกจากนี้ การยอมรับร่างกายตัวเองช่วยลดความเครียดจากเรื่องธรรมชาติ
ทำอย่างไรให้ผายลมอย่างชาญฉลาด หาที่ส่วนตัว เช่น ห้องน้ำหรือที่ที่ไม่มีคน เพื่อปล่อยก๊าซโดยไม่ถูกสังเกต ถ้ารู้สึกว่าก๊าซกำลังมา คุณอาจเดินเบาๆ เพื่อให้ก๊าซออกช้าๆ ลดเสียงดัง เพื่อลดการผายลมบ่อยๆ กินช้า หลีกเลี่ยงการเคี้ยวหมากฝรั่งนานเกินไป และลดอาหารที่ทำให้เกิดก๊าซ เช่น เครื่องดื่มอัดลม ถ้าผายลมบ่อยเกินไปหรือมีกลิ่นแรง ลองกินแป้งน้อยลงหรือปรึกษาแพทย์ หลังปล่อยก๊าซอย่างถูกวิธี คุณจะรู้สึกท้องเบา ไม่มีอาการไม่สบาย แต่จำไว้ว่าทำในที่สาธารณะโดยไม่ระวังอาจทำให้คุณเสียหน้า
ลองนึกภาพคุณเพิ่งกินอาหารจานใหญ่ที่มีบนอกโคลีและถั่ว ท้องเริ่มร้องในที่ประชุม คุณออกจากห้องเงียบๆ หามุมสงบเพื่อปล่อยก๊าซและกลับมาด้วยความรู้สึกเบา สามารถโฟกัสกับงานได้ นั่นคือตอนที่ผายลมช่วยคุณจากความไม่สบาย คุณเคยต้องจัดการสถานการณ์ผายลมอย่างชาญฉลาดอย่างไร คอมเมนต์บอกเลย
นิสัยต่อมาที่อาจทำให้คุณกังวล เรอใครบ้างไม่เคยเผลอเรอเสียงดังหลังกินอิ่มแล้วเจอสายตาตกใจจากคนรอบข้าง แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเรอเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยให้กระเพาะคุณสบายและแข็งแรง มาดูกันว่าทำไมนิสัยนี้ถึงดีและควบคุมมันอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงช่วงเวลาน่าอาย
เรอคือการที่ร่างกายปล่อยก๊าซที่สะสมในกระเพาะผ่านปาก มักเกิดขึ้นหลังกินอิ่มหรือดื่มเครื่องดื่มอัดลม เมื่อคุณกินเร็วหรือกลืนอากาศมาก ก๊าซสะสมในกระเพาะทำให้รู้สึกท้องอืดเรอช่วยปล่อยก๊าซนี้ ลดแรงกดในกระเพาะ ป้องกันอาการไม่สบายหรือรู้สึกหนัก การพยายามกลั้นอาจทำให้ก๊าซดันย้อนขึ้นหลอดอาหารทำให้เกิดกรดไหลย้อนนำไปสู่อาการแสบหน้าอกหรือปวด การเรอในเวลาที่เหมาะสมช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานราบรื่น และทำให้คุณสบาย คุณเคยรู้สึกโล่งหลังเรอหลังมื้อใหญ่หรือไม่
ทำไมนิสัยนี้ถึงสำคัญ เพราะมันปกป้องกระเพาะจากแรงกดส่วนเกินและลดความเสี่ยงกรดไหลย้อน ช่วยให้คุณรู้สึกสบายหลังกิน เรอยังเป็นสัญญาณว่าร่างกายย่อยอาหารได้ดี โดยเฉพาะเมื่อกินอาหารที่มีโปรตีนหรือไฟเบอร์สูง
ทำอย่างไรให้เรออย่างชาญฉลาด ทำในที่ส่วนตัว เช่น หลังออกจากโต๊ะอาหารหรือในห้องที่ไม่มีคน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมอง เพื่อลดการเรอ กินช้า เคี้ยวให้ละเอียด และจำกัดเครื่องดื่มอัดลม ถ้ารู้สึกอยากเรอ ปิดปากเบาปากเบา และทำอย่างเงียบๆ ถ้าเรอบ่อยเกินไป หรือมีอาการปวดหน้าอก ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจปัญหาอย่างกรดไหลย้อน หลังเรออย่างถูกวิธี คุณจะรู้สึกท้องเบา ไม่ตึง แต่ระวัง เรอเสียงดังในที่ที่มีคนอาจทำให้คุณเสียหน้า
ลองนึกภาพคุณเพิ่งกินบุฟเฟ่ต์จนอิ่ม ท้องตึง เพราะกินมากเกินไป คุณออกจากโต๊ะเงียบๆ ปิดปากและเรอเบาๆ ความรู้สึกหนักหายไป และคุณกลับไปคุยต่อด้วยรอยยิ้มสบายๆ นั่นคือตอนที่เรอช่วยให้คุณสนุกกับมื้ออาหาร โดยไม่ต้องกังวลความไม่สบาย คุณเคยเรออย่างชาญฉลาดเพื่อช่วยตัวเองอย่างไร คอมเมนต์บอกเลย
นิสัยสุดท้ายที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ ไม่อาบน้ำ คุณเคยถูกใครแซว เพราะวันนี้ยังไม่อาบน้ำหรือไม่ แต่ไม่ต้องอาย เพราะการไม่อาบน้ำบ้างเป็นครั้งคราวดีต่อผิวและสุขภาพโดยรวมจริงๆ มาดูกันว่าทำไมนิสัยนี้ถึงมีประโยชน์ และนำไปใช้อย่างไรให้ยังสะอาดและมั่นใจ
การไม่อาบน้ำคือการไม่ล้างตัวทั้งร่างกายด้วยน้ำและสบู่สัก1หรือ2วัน ผิวคุณมีน้ำมันธรรมชาติและแบคทีเรียที่ดี ช่วยปกป้องและรักษาความชุ่มชื้น การอาบน้ำทุกวัน โดยเฉพาะด้วยน้ำร้อนหรือสบู่แรง อาจชะล้างชั้นปกป้องนี้ ทำให้ผิวแห้งระคายเคือง หรือสูญเสียความยืดหยุ่น การไม่อาบน้ำบ้างช่วยให้ผิวรักษาสมดุลตามธรรมชาติ รักษาความนุ่มและแข็งแรง คุณเคยสังเกตไหมว่าผิวนุ่มขึ้นเมื่อไม่อาบน้ำสักวัน
ทำไมนิสัยนี้ถึงน่าลอง เพราะมันช่วยให้ผิวฟื้นตัว ลดความเสี่ยงผิวแห้ง และประหยัดเวลาน้ำ มันมีประโยชน์โดยเฉพาะในฤดูแห้ง หรือถ้าคุณมีผิวแพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย
ทำอย่างไรให้ไม่อาบน้ำอย่างถูกต้อง แค่เช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เหงื่อออกง่าย เช่น รักแร้คอหรือเท้า ด้วยผ้าชุบน้ำและสบู่อ่อนๆ รักษาความสะอาดช่องปาก และเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดเพื่อให้กลิ่นตัวดี ไม่อาบน้ำสัก1หรือ2วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอ แต่ไม่ควรนานเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งสกปรกสะสม ถ้าผิวคุณมันมากหรืออยู่ในที่ร้อนชื้น อาบน้ำวันเว้นวัน หลังไม่อาบน้ำอย่างถูกวิธี คุณจะรู้สึกผิวนุ่ม ไม่แห้งกร้าน แต่ระวัง การไม่อาบน้ำนานเกินไป หรือไม่รักษาความสะอาดอาจทำให้คุณเสียความมั่นใจ
ลองนึกภาพวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ยุ่ง คุณตัดสินใจไม่อาบน้ำ แต่เช็ดตัวด้วยผ้าชุบน้ำ ผลลัพธ์ ผิวคุณนุ่ม ไม่แห้งตึง และคุณประหยัดเวลาเพื่อสนุกกับวันพักผ่อน นั่นคือพลังของการไม่อาบน้ำอย่างชาญฉลาด คุณเคยลองไม่อาบน้ำสักวันและรู้สึกผิวดีขึ้นหรือไม่ คอมเมนต์บอกเลย
นั่นคือทั้ง 5 นิสัยที่ดูเหมือนแปลก แต่ดีต่อสุขภาพสุดๆ ถ่มน้ำลายช่วยหายใจง่าย เคี้ยวหมากฝรั่งเพิ่มสมาธิ ผายลมลดท้องอืด เรอปกป้องกระเพาะ และไม่อาบน้ำรักษาผิวนุ่ม อยากลัวที่จะลองทำมันอย่างถูกวิธีเพื่อมีชีวิตที่แข็งแรงและมั่นใจมากขึ้น คุณคิดว่านิสัยไหนน่าลองที่สุด คอมเมนต์บอกเลยและชวนเพื่อนมาลองด้วยกัน ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ การเดินทางสู่ชีวิตที่ดีกว่าต้องเริ่มจากคุณ เริ่มวันนี้เลย